สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โกรธแรงมาก แฟนคลับเล่านาทีอั้มลบรูป ขนาดไฮโซพกยังไม่รู้ จากกรณีนางเอกสาวตัวแม่อั้ม พัชราภา ไชยเชื้อ จู่ๆก็ลบรูปคู่กับหวานใจ ไฮโซพกประธานวงพรประภา แถมยัง unfollow ปิดอินสตาแกรมเป็นส่วนตัว งานนี้ทำเอาชาวเน็ตสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ล่าสุดเพจนายเอนเตอร์เทนได้เผยข้อความของแฟนตัวยงของอั้มรายหนึ่ง ได้แสดงความคิดเห็นในเพจหนึ่ง พร้อมทั้งเชื่อมโยงเหตุการณ์ในวันที่ unfollow ว่า เรากำลังส่อง IG อยู่พอดี ตอนที่อั้ม unfollow คุณพก ก็คืองี้ ช่วงเวลาประมาณ 5 ทุ่มเที่ยงคืน คุณพกลงสตอรี่อยู่ที่งานวันเกิดของเพื่อน ร้องเพลงอยู่เลย แต่ลงได้แป๊บหนึ่งก็ลบออก แล้วสาวอั้มก็ลงรูปห้องนอน จากนั้นก็ unfollow และลบรูปคู่ออกหมด ถ้าให้เดาก็คงแบบคุณพกไม่ได้บอกอั้มว่าไปงานวันเกิดเพื่อนต่อ เพราะตอนเย็นหลังงานกึ้ง พวกนางก็เจอกัน แล้วสัมตอนเที่ยงเมื่อวานก็ยัง happy จะไปยุโรปกันอยู่เลย ที่คุณพกไปทานข้าวกับเพื่อนฝรั่ง สตอรี่ยังอยู่ปกติ แต่สตอรี่ไปงานวันเกิดเพื่อนลบออกแล้ว แต่ไม่ทันไง อั้มเห็นก่อน นางคงแบบไปงานเพื่อนไม่บอกนาง โกหกนางงี้ เพราะนางบอกไม่ชอบผู้ชายโกหก โทรหาก็ต้องรับ ตอนนั้นคงโกรธมาก หัวร้อน ลบรูป unfollow ตัดขาด ส่วนคุณพกก็ยังเฮฮาร้องเพลงกับเพื่อนตอนที่อั้ม unfollow ลบรูปคู่ พิตต้าก็ลงสตอรี่คุณพกร้องเพลงปกติ คงยังไม่รู้ตัวอะ ตอนนี้อั้มคงเย็นลงแล้ว อาจจะกลับมาดีกันหรือขาดกันไปเลยก็ไม่รู้ แค่อยากบอกว่าเรื่องมันเล็กจริงๆ แต่อั้มโกรธแรงสุดๆ ชาวเน็ตเข้าไปกดไลค์ความคิดเห็นนี้จำนวนมาก เพราะมีความเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ รวมถึงวันที่อั้ม unfollow ไฮโซพก งานนี้คงได้แต่รออั้มเปิดปากพูดเรื่องนี้เอง เพราะขณะนี้ก็ถือเป็นเรื่องที่คลุมเครือ และหลายคนก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมาก ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก siamnews.com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ